ปลาแซลมอน เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงเมนูอร่อยๆ อย่างซาชิมิหรือสเต็กใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังรสชาติที่ยอดเยี่ยมเนี่ย มันซ่อนพลังอะไรไว้บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าทำไมปลาที่ดูธรรมดาธรรมดาชนิดนี้ ถึงได้กลายเป็นสุดยอดอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแบบไม่ธรรมดาเลย ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มีวิทยาศาสตร์รองรับนะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันใน ห้า ประเด็นหลักๆ เลย เริ่มตั้งแต่ทำความรู้จักว่าทำไมแซลมอนถึงไม่ธรรมดา ไปจนถึงการล้วงลึกหัวใจสำคัญอย่างโอเมก้า สาม แล้วมาดูกันว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายเรายังไงบ้าง แล้วก็จะพบว่าแซลมอนมีดีมากกว่าแค่ไขมัน และสุดท้ายเราจะปิดท้ายกันด้วยเคล็ดลับง่ายๆ ในการทานแซลมอนครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ในโลกของโภชนาการเนี่ย แซลมอนไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่อาหารทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันมีสถานะที่พิเศษกว่านั้นมาก คือมันเป็นอาหารที่เข้าไปทำงานกับร่างกายของเราในระดับวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว เขามีคำเรียกเฉพาะเลยนะครับว่า อาหารฟังก์ชัน มันหมายความว่าทุกคำที่กินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ให้แค่พลังงานหรือทำให้อิ่มท้องเฉยๆนะครับ แต่มันกำลังเข้าไปทำงานลึกถึงระดับเซลล์เลย ไปช่วยปรับสมดุลต่างๆ ซึ่งแซลมอนเนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของอาหารประเภทนี้ ทีนี้มาถึงพระเอกตัวจริงที่ทำให้แซลมอนสุดยอดขนาดนี้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือกรดไขมันโอเมก้า สาม นั่นเองครับ จะเรียกว่านี่คือแก่นแท้ของประโยชน์ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนโอเมก้า สาม ในแซลมอนมันพิเศษยังไง ก็เพราะว่ามันเป็นชนิดที่เรียกว่า อี พี เอ และ ดี เอช เอ ครับ ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็น คำว่าจำเป็นในที่นี้สำคัญมากนะครับ มันหมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยสร้างเองได้เลยแม้แต่นิดเดียว ต้องได้รับจากการกินเข้าไปเท่านั้น ดังนั้นการกินแซลมอนก็คือการเติมสิ่งที่ขาดไม่ได้นี้เข้าร่างกายโดยตรงเลยครับ แล้วเจ้าโอเมก้า สาม มันเข้าไปทำอะไรล่ะ บทบาทที่สำคัญที่สุดของมันเลยก็คือการต่อสู้กับการอักเสบเรื้อรังครับ ซึ่งเจ้านี่แหละคือตัวการเงียบๆที่อยู่เบื้องหลังโรคร้ายแรงในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ เบาหวาน หรือแม้แต่สมองเสื่อม การกินแซลมอนก็เหมือนเราส่งกองทัพ เข้าไปช่วยลดการอักเสบที่เป็นอันตรายในร่างกายของเรานั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาทัวร์ร่างกายกันดีกว่าว่า พอโอเมก้า สาม เข้าไปแล้วเนี่ย มันไปสร้างประโยชน์ที่น่าทึ่งอะไร ให้กับส่วนไหนของเราบ้าง เริ่มกันที่หัวใจเลยครับ โอเมก้า สาม จะเข้าไปช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันตัวร้ายในเลือด แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคือ มันช่วยให้หลอดเลือดของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นเหมือนท่อยางใหม่ๆเลยครับทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น ความดันโลหิตก็ลดลงตามธรรมชาติ เป็นการดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือดแบบครบวงจรจริง ๆ จากหัวใจก็มาต่อกันที่สมองเลยครับ รู้ไหมครับว่ากรดไขมัน ดี เอช เอ ที่อยู่ในแซลมอนเนี่ย มันคือส่วนประกอบหลักของเซลล์สมอง และจอประสาทตาของเราเลยนะครับ การที่เราได้รับ ดี เอช เอ เพียงพอ มันจึงส่งผลโดยตรงเลยกับความจำที่ดีขึ้น สมาธิที่จดจ่อได้นานขึ้น แล้วก็ทำให้สมองประมวลผลได้เร็วขึ้นด้วย และนี่คือตัวเลขที่อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลย สมองของเราเนี่ยประกอบไปด้วยไขมันมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นการเลือกกินไขมันดีอย่าง ดี เอช เอ จากปลาแซลมอน มันจึงไม่ใช่แค่การบำรุงสมองนะครับ แต่มันคือการเติมวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดให้กับสมองโดยตรงเลย ไม่ใช่แค่เรื่องความฉลาด ความจำนะครับ สุขภาพจิตก็สำคัญไม่แพ้กัน โอเมก้า สาม เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการควบคุมสารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับอารมณ์ดีๆ อย่างเซโรโทนิน และโดปามีนด้วยนะครับ มีงานวิจัยยืนยันเลยว่าการกินแซลมอนเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าได้ด้วย แน่นอนครับว่าเรื่องความสวยความงามก็มาเต็มเหมือนกัน โอเมก้า สาม ช่วยให้เยื่อหุ้มเซลล์ผิวของเราแข็งแรงขึ้นครับพอมันแข็งแรงผิวก็จะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น ผิวก็จะดูอิ่มน้ำ ลดการอักเสบอย่างสิวหรือผื่นแดงได้ แล้วก็ยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้อีกด้วยนะครับ เราพูดถึงโอเมก้า สาม ที่เป็นพระเอกกันมาเยอะแล้ว แต่คิดว่าหมดแล้วล่ะครับ ยังครับ ในเนื้อปลาแซลมอนยังมีทีม support ชั้นยอดที่เป็นสารอาหารอื่น ๆ อีกเพียบเลย นอกจากไขมันดีแล้วเนี่ย แซลมอนยังอัดแน่นไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูง ที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อและทำให้อิ่มนานขึ้น แถมยังเป็นแหล่งวิตามินดีจากธรรมชาติที่ดีมากๆ ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังมีซีเลเนียม ที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ดคอยปกป้องเซลล์ของเราจากอนุมูลอิสระอีกด้วยครับ เอาล่ะ มาถึงคำถามยอดฮิตที่หลายคนน่าจะคาใจกันอยู่ พอได้ยินว่าแซลมอนเป็นปลาไขมันสูงปุ๊บ ก็จะรู้สึกกลัวอ้วนกันทันทีเลยใช่ไหมครับ บอกเลยว่าตรงกันข้ามเลยครับ ความเชื่อที่ว่าไขมันสูงทำให้อ้วนเนี่ย มันใช้ไม่ได้กับไขมันดีในแซลมอนเลยนะ ในความเป็นจริงแล้ว ไขมันดีพวกนี้กลับไปช่วยให้ร่างกายเราจัดการกับฮอร์โมนอินซูลินได้ดีขึ้น แล้วยังช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญด้วยซ้ำไปครับ ดังนั้นถ้ากินในปริมาณที่พอเหมาะ แซลมอนนี่แหละครับ คือตัวช่วยควบคุมน้ำหนักชั้นดีเลย พอรู้ประโยชน์เยอะขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ เราต้องกินยังไงล่ะ ถึงจะได้คุณค่าแบบเต็มๆ มาดูเคล็ดลับง่ายๆกันครับ ไม่ยากเลย จำง่ายๆ แค่ สาม ข้อนี้เลยครับ หนึ่ง คือความถี่ กินแค่สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอแล้วครับ ไม่ต้องทุกวัน สอง คือคุณภาพ ก็พยายามเลือกที่สดใหม่หน่อย และ สาม ข้อนี้สำคัญมาก คือวิธีปรุงครับ เลี่ยงการทอดน้ำมันท่วมๆไปเลย หันมาใช้วิธีย่าง อบ หรือนึ่งแทน เพื่อรักษาสารอาหารดีๆ ไว้ให้ได้มากที่สุดครับ สรุปก็คือปลาแซลมอนไม่ใช่แค่อาหารตามกระแสนะครับ แต่มันคืออาหารที่อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้ว ตั้งแต่หัวใจ สมองไปจนถึงผิวพรรณเลย เหมือนกับที่แหล่งข้อมูลของเราสรุปไว้อย่างคมคายว่า หากต้องเลือกอาหารเพียงไม่กี่ชนิดที่คุ้มค่าต่อสุขภาพ ปลาแซลมอนคือหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย ถือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่เรียบง่ายและอร่อยที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ